สบายดี พาเที่ยวหลวงพระบางยังบ่เบิดเนาะ มื้อนี้พามาเที่ยวแคมป์ช้าง ลูกสาวกับแฟนเพิ่นว่าอยากขี่ช้างว่าซั่น ก็เลยว่าพามาแคมป์ช้างหลวงพระบางเนาะ สถานที่ก็คักอยู่เด้ เขาเจ้าจัด แม่แก้วก็บ่ได้มาจักเทื่อ เพราะว่ากายมีแต่กายไปเลยเนาะ ไปตาดกวางสีนะ ก็เลยว่าบ่ได้แวะ มื้อนี้ไอ้ไสยฤทธิ์เพิ่นพามาก็เลยว่าได้มาแวะเนาะ เพราะว่าอยู่ในนี้ก็มีหลายเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงอันสัตว์หลายอย่าง ก็มีช้าง ช้างก็มีห้าหกเจ็ดโตพู้นเด้ ซื้ออาหารให้กินเนาะ อาหารก็กะตาหนึ่ง สาวพันบ่หรือว่าห้าสิบพันนี่แหละ เอาแต่น้อยเอาแต่หลายว่าเนาะ ช้างนี่เกลือดุแล้วก็บ่ยากเด้ เพราะว่าผู้ใดมาก็ซื้อเกลือ ผู้ใดมาก็ซื้อเกลือเนาะ อ่า บางโตหั้นเอากล้วยให้กินบ่กิน <laughs> เอาคาบเอาอยู่แล้วแต่ว่าเอาไปทิ่ม <laughs> ช้างน้อยก็มี บางโตหั้น อ่า มักอ้อยเนาะ บางโตก็มักมักอึ โดยมีอันฮอดอันนา มีหยังเกาะ กระต่ายเนาะ กระต่ายก็หลายหลายอยู่บนนี้นะ เขาเจ้าเลี้ยงไว้ให้เบิ่ง กระต่ายน้อยนะ มีร้านกาแฟ มี มีหยัง อ่า ร้านขายเครื่อง อ่า หัตถกรรม อันของลาวเราเนาะ อันน่ะ เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้ แม่แก้วก็เลยว่าเลาะเข้ามาร้านกาแฟ เขาเจ้าจัดงามงาม แต่ว่าส่วนหลายคนมาบ่เห็นเขาเจ้าแวะร้านกาแฟเว้ย มีแต่ว่างว่าง คือสิแม่นคนกายหลายนี่แหละ คันมาแวะก็ร้านงามงาม เย็นเย็น คันเราเมื่อยเมื่อยนี่มานั่งพัก กินลมชมวิวอยู่นี่ก็คักได้ มีปลา อันน่ะเขาเจ้าเลี้ยงปลาคาร์ฟเนาะ งามงาม โดยน้ำตกเขาเจ้าก็เฮ็ดคัก มีร้านกาแฟ มีร้านขายเครื่อง อันน่ะ เป็นเครื่องกินนี่แหละ โดยแม่แก้วก็เลยว่าได้นั่งพักผ่อนอยู่นี่ แล้วก็มีคนต่างประเทศด้วยเนาะ นั่งธรรมดาคิดว่ามันสิเต็มบ่เต็ม โดยพวกไอตะวันพวกฟ้าใสเพิ่นก็มาลิ้นกับกระต่าย ซื้อผักอันน่ะ มีหยังก็ผักบงเนาะ ซื้อหญ้านั่นแหละมาให้มันกิน มันก็กินดีดีกระต่ายน้อย
สีฟ้าสีฟ้า
อันนี้ก็แม่น
งามลายเดียวกันเลย
หัตถกรรมหลวงพระบางเนาะ มีลายสีลายอันออกจากหั้นก็มาร้านอาหารอันน่ะหยังก็บ้านผาสุกเนาะ เป็นทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนา เย็นอยู่นี่นะ คนจีนนั้นมาหลายหลาย คนจีนเขาเจ้าทัวร์เขาเจ้ามาลงนี่เนาะ มากินอาหารบักหลาย ถ้าโต๊ะเขาเจ้าว่างแล้วก็เลยว่ามานั่งกิน Maekeo ก็เลาะไปเลาะไป ไปเห็นเขาเจ้าอันนา เกี่ยวข้าวเนาะ อยู่บ่อนนี้อันข้าวเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เอาเอามาให้เรากินเป็นอาหารนั่นแหละ เพราะว่านาเขาเจ้าเนาะ Maekeo ก็บ่ได้เกี่ยวข้าวโอ้ยแม่น สามสี่สิบปีแล้ววะ ตั้งแต่ยังน้อยสิบห้าสิบหกพุ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่ไร่ผู้สูงเนาะ ก็เลยมามาเห็นเขาเจ้าเกี่ยวก็เลยว่าขอเกี่ยวนำเขาเจ้า เขาเจ้าก็ให้เกี่ยว <laughs> เกี่ยวแล้วก็เลาะเบิ่งนาธรรมชาติ บ้านนาเนาะ แต่กี้หั้น มักเด้ไปไร่ไปนาตอนสมัยยังน้อย มาก็มาพักกินอาหารอยู่บัดนี้ กินอาหารนี่แหละแล้วก็มาตาดกวางสีเนาะบัดนี้นะ ตาดกวางสีกับปะโถปะทาย จีนยังมาหลายแท้หลายว่าคันเราขี่รถอันไฟฟ้าเขาเจ้ามาหั้นแม่นขึ้นบ่ได้ อันนี้ไอ้ฤทธิ์เพิ่นเอารถส่วนตัวเพิ่นมาเนาะก็เลยว่ามาง่าย ก็ได้เข้ามาไว จีนนั้นมาแท้มาว่า ปะโถปะทาย
บ่
อยู่เมืองหลวงแล้วว่ามีแต่จีนเขาเจ้ามาท่องเที่ยวนะ
เอาเอามาได้มาหาไอ้แล่เด้
เต็มเลยนะ
มาหาไอ้แล่
เสียงคนจีนเต็ม มาทางนี้ก็มาทางป่าเนาะบ่เลาะขึ้นทางเทิงเพราะว่า
มีหยังคือสักไม้กันเท้า
จีนหลายเลาะตั้งแต่ลุ่มขึ้นไปอันนี้ น้ำก็ พอพอมีให้ลิ้นเนาะก็ บ่ถึงว่าขนาดว่ามันแห้งหั้นนะ งามงามน้ำเขียวเขียวแต่ว่าไปมื้อนั้นบ่ได้อาบน้ำ อากาศเย็นมื้อนั้นแม่นสิบแปดองศาพู้นว่าไปหั้นนะ ก็เลยว่าบ่ได้อาบเนาะ หนาวเดะมันเพราะว่าน้ำตกได้อายน้ำถึกเด้มันก็เลยว่าหนาว ก็เลยว่าได้แต่เลาะเบิ่งกับป้ากับหลานเนาะ โดยเบิ่งอ่างน้ำบ่อนใดก็งามงาม อ่าถ่ายบรรยากาศอันน่ะตาดกวางสีตั้งแต่ลุ่มเนาะ ส่วนหลายคนคนไปแม่นไปเบิ่งตาดสูงพู้นเนาะ แล้วบางคนก็บ่รู้เดะว่าอยู่ลุ่มมันมีตาด อันเป็นชั้นเป็นชั้นไปหลายๆบ่อนนี้บางคนบ่รู้จักเนาะ เขาเจ้าไปแต่ตาดบ่อนสูงๆพู้นแล้วก็
ตอนนี้กำลัง
แล้ว เขาเจ้าก็เองามอยู่บ่อนนี้น่ะ Maekeo ละสะออนอันไม้สางคำนี่นะงามงาม
น้ำตกตาดกวางสีเนาะอันนี้
อันนี้ก็ย่างเลาะขึ้นมา มาฮอดตาดสูงเนาะ บางคนคนต่างประเทศเขาเจ้ามาเขาเจ้ารู้แต่ตาดสูงนี่แหละ ตาดลุ่มพู้นเขาเจ้าบ่รู้เดะ ที่จริงตาดลุ่มเป็นอ่างเป็นอ่างเขาเจ้าอาบน้ำพู้น หลาย มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ ออกมาลงมาก็มาแวะร้านไอ้แหล่เนาะ ร้านไอ้แหล่แล้วก็ขายเครื่องอาหารตามสั่งนี่แหละ อ่า ไอ้ฤทธิ์ก็ พระน้องไอริดแม่นน้องเขยเนาะ ไอแหล่แม่นลุง โดยเพิ่นเป็นพี่น้องกันเด้ ก่อนสิขึ้นมาได้นี่แม่นย้อนไอแหล่จั่งขึ้นมาตาดได้ เอารถส่วนโตขึ้นมาได้ คันบ่แม่นไอแหล่แม่นเอารถขึ้นมาบ่ได้เนาะ ก็เลยว่าออกจากตาดกวางสีแล้วก็มาตลาดมืดบัดนี้นะ มาเลาะตลาดมืดหน่อยหนึ่ง แล้วก็อันน่ะกินข้าวกินน้ำซอกอาหารการกินอยู่แถวตลาดมืดนั่นแหละ มานั่งกินอยู่โต๊ะอยู่ตั่งหั้น ไปพอดีไปเห็นหมูแหนมเนาะ โอ้ย อยากกินหมูแหนมของหลวงพระบาง เจ้านี้เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บแซ่บหมูแหนมหั้นนะ ได้มาแล้วก็มานั่งกินอยู่โต๊ะอยู่ตั่งนี่เนาะ แล้วก็สิกลับบ้าน ก็มีแต่เท่านี้แหละ <laughs>